And only you know how I give it up.
ครับสวัสดีพี่น้องปอกไปสุขุมสุขคนครับผมอยู่กับพี่ปั้นไถซิ่งครับผม เสี่ยท็อปเล่นอะไรครับวันนี้กับเสี่ยแบงค์กับพี่เทียน <laughs> นี่ครับต่างๆพี่พีทเขาเล่นยังกันเนี่ย โอ้ยเบิกพี่น้องโอ้ยน้ำเคียงหัวเข้าพุ่นอ่ะ เล่นยังกัน เล่นอะไรกันเนี่ย บอกพี่น้องเบิ้งเล่นยังกัน <laughs> จันแบงค์ <laughs> เล่นยังเนี่ย เอาที่ทูบเสร็จเห็นมา แก จัดไป เอาเลย ค่อยๆลากแล้วลากแล้ว โอ้ ได้ขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ ลากสองเลย ป๊าดพี่แห้งแถวะ พี่แห้งแถว แก้ว พลัง47เนาะ อันนี้ไส้คอลั่นนะครับเนี่ยมือนี้ไส้คอลั่น เดี๋ยวเส้นคอเดิม ยืนหางพี่หางพี่ อ๋อ เดี๋ยวไปทำตัวนี้เนี่ย พอ เดี๋ยวรถมา เขาต้องเห็นมันจบ3 ขั้นตอนจะค่อยได้เอาสามกล่องมาไหม <laughs> จูบอกพี่น้องฟังไปได้เปลี่ยนขึ้นแห้งแทนเร็วเร็ว เดี๋ยว แต่นี่จะมาท้ายเลยขออีกครับไปเอาอีกทีเลย เอาอีกครับให้เอายักช็อตหนึ่งไหม โอ้เอาช็อตหนึ่ง มันมาตีดอก แบงเอ้ยมันลงมาแกะทะเลง บ่เหลือขางละคล้องแล้วบอกอีกขึ้นมาก่อน แต่ขางเนี่ยมันรวมไหมดินหัวกระด้างทั้งเนี่ย ไปเหยียบไว้ว่างหางว่ะ ยีเขาไอ้เพื่อนบ่ว่ากับปั้นปั้นไปเลยก็ได้เอาฝั่งขวาเขาเลย พอดีอยู่มันเหลือ ประมาณ20 เซนนี่แหละ แต่ว่าใส่ข้างบนก็ได้มันบรวม เหลือจอนเดียครับ ไอ้หนุ่มสีเขียวของเราเล่นน้ำครับปกติเล่นแต่นาไร่เว้ย ก็แรงเหนือ แถวระดับเป็นเซนมาไถซิ่ง ไปยัง เดี๋ยว เดี๋ยว ในน้ำ ในน้ำ <coughs> เดี๋ยว อย่ามา <coughs> ให้กอดสลิง ลากสองคันครับ เอาจอนเดียร์คันเดียว สิขึ้นบ่ครับ ถ่าเบิ่ง <coughs> มาฟังเสียงแต่ละคันครับ มาเบิ่งพี่น้อง น้ำหลายๆ บ่แห้งนะครับ น้ำมันติดคลองครับ บ่แห้งยากครับผม เจ้าของนาตัดสินใจไถน้ำเลยครับ เมื่อยครับ เมื่อย ได้ เอาแล้วครับ ลากแล้วครับ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ โซ่ตึงสลิงตึงก่อน เดี๋ยว โอ้ ไป ไปอีก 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 บางนึงหนีตายแล้ว พอ พอ มันย่านลม มันแล่นหนีแล้ว <laughs> ปลดโซ่ ปลดโซ่ วะ คือแฮงแท้ แจ๋ว มันรถหางกระตุกเนาะ <laughs> รถหางกระตุกมาเลย นี่ครับ สปอตไลท์เตรียมพร้อมกันนะ เดี๋ยวคิดว่า เอาออกได้ปะ เอ้ย ลองเอาจวดๆ ให้พี่น้องฟังมึงดู เดี๋ยวพี่น้องถามหาเนี่ย เร็วๆ เร็วๆ เขินกล้องเนี่ยนะ เขินกล้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้มีไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ ปิดคลิป ปิดคลิป แจ๋ว ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน เร็วๆ เดี๋ยวปิดคลิปเร็ว เร็วๆ โอ้ เดี๋ยวชอบยากค่าตั๋วอยู่ครับ หาค่าหนึ่งเด้อ ปิดคลิป ปิดคลิป บ๊ายบาย มา โอ้